เรากำลังสางขนให้กับน้องทองม้วนนะครับ น้องเป็นพันธุ์คอกี้ น้องขนแน่นนะ ถึงจะขนสั้นแต่ว่าก็จะมีขนที่เป็น ขนที่ตายแล้วที่ยังไม่หลุดร่วงนะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์การสางของเรานะครับ นี่ฮะ จั๊กจี้ดีไหมลูก เห็นไหม ออกมาเยอะเลยนะ เป็นขนที่ตายแล้วนะครับ เราต้องสางออกนะ ถ้าไม่สางออกแล้วเนี่ยมันก็จะติดอยู่กับขนนะครับ ติดอยู่กับตัวน้องทำให้เกิดความชื้นสะสม ความชื้นสะสมได้ทำให้เกิด กลิ่นอับ แล้วก็เกิด เป็นผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังได้นะครับ เป็นสาเหตุของโรคผิวหนัง เพราะฉะนั้นเราควรจะแปรงขนให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1 ครั้งนะครับ หรือว่าเอามาเข้าร้านที่จะ สางขนให้นะครับ จะได้เอาขนที่ตายแล้วพวกนี้ออกครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่สางออกมันก็จะแน่นนะครับ ขนมันก็จะดูแน่น เป็นสาเหตุของสังกะตัง แล้วก็เป็นสาเหตุของการสะสมความร้อนในร่างกายนะครับทำให้น้องร้อนแล้วก็หอบในช่วงอากาศร้อนๆนะครับ นี่สางแล้วจะได้เอาขนที่ตายแล้วออกนะ จะได้ ลดการสะสมเห็บหมัดได้ด้วยครับ ให้อาบน้ำได้สะอาดขึ้นด้วยนะ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ครับ อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ เรามีบริการรับส่งด้วย รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ เดี๋ยวสางขนบริเวณท้องให้หมดเลยนะ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ เดี๋ยวพาน้องไปอาบน้ำกัน เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดแล้วก็เอาขนบริเวณตรงช่องหูออกนะครับ จะได้ลดการสะสมของ ขี้หู แล้วก็ทำให้การระบายอากาศได้ดีขึ้นครับ
แล้วถ้ายิงนัดเดียวแล้วมันตายเลยอ่ะ
เราตัดขนออกให้แล้วก็เช็ดทำความสะอาดหูให้แล้วนะครับ เรากำลังอาบน้ำให้กับน้องคอกี้นะครับ ของที่ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยดูแลสุขภาพผิวหนังและขนนะครับ ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันและก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวของสุนัขและแมวได้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ติดต่อเข้ามาได้ครับที่ 0866404443 ครับ เรามีผลิตภัณฑ์แชมพูจำหน่าย แล้วก็มีบริการอาบน้ำตัดขน แก้ปัญหาเรื่องสังกะตัง แก้ปัญหาเรื่องเห็บหมัดได้ด้วยนะครับ สนใจใช้บริการ สนใจแชมพู ติดต่อได้ที่ 04443 ครับ รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วนะครับ อาบน้ำให้กับน้องคอกี้ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ เรามีบริการรับส่งด้วย ติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า 1 วันนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ของที่ร้านจะมีผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรจำหน่ายด้วยนะครับ ช่วยปรับสภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดได้ด้วยครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์เดียวกันนะครับ 0866404443 ครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ